วาซานไป เอาตัวเองไปให้เขาเห็นบ่อยๆ <laughs> คุณพี่คะโควิดค่ะ ไม่ได้จริงๆ พาสค่ะ เร็ว ขออีกสักที คอนเทนต์จะมาแล้ว เร็ว ทำของ ทำของใส่เท่านั้น ได้ เธอเจอฉัน เออ เบคอนมันน่ารักเนาะ อืม เบคอนมันน่ากินมากทุกคนดูดิ ชอบสีนี้ของเบคอนจังเลย อืม เราสำเร็จไปหนึ่งคนแล้ว ฉะนั้นก็ไหนดูซิว่าอีกคนนึงจะทำอะไรดี ยังไม่ได้พูดชื่อเลยอ่ะก็จะบอกว่าครั้งต่อไปจะลองพี่เป้ว่าเออทำยังไงให้เขาตอบไลน์ก็คือเลิกพยายามได้แล้วหนึ่ง มันก็ตรงอยู่นะจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> ยอกยอก โอเค ครั้งนี้ขอพูดชื่อก่อน ครั้งนี้จะเป็นพี่แก้ว อย่าฝืนค่ะ เขาไม่ชอบก็คือไม่ชอบ พี่แก้วไม่ชอบหนูหรอ ยังไม่ทันได้จีบเลย ให้แบบให้โอกาสเราได้จีบพี่แก้วก่อนได้ไหม ไม่ได้ก็คืออย่าฝืนหนึ่ง หรือว่าจริงๆแล้ว ฉันเป็น friend zone จริงๆค่ะ แม้แต่แอปพลิเคชันหรือว่าฟิลเตอร์ใน ไอ จี อะลิ้นเป็นอะไรก่อน ยังอืมยังไม่ให้โอกาสเลย งงมาก เรามาถามทุกคนดีกว่าว่า challenge นี้ เราจะไปต่อ หรือเราควรพอแค่นี้ดีคะ มติเอกฉันท์ไม่ไหวค่ะ มา ครั้งนี้พี่ผักขมว่าซานโสดไม่ดีหรอกอยู่เป็นเพื่อนก่อนสิ ก็คือไม่อยากโสดไง ก็คืออยาก คือยังไง คือ ยังไงไหนมาคุยกันก่อนซิฟิลเตอร์นี้มาคุยกันก่อนยังไงซิยังไง มันต้องมีสักคนสักคนที่เป็นของเรา เรานึกถึงคนหนึ่งพี่น้ำหนึ่ง อีกแล้วเหรอเธอใจฉันเลิกพยายามอีกแล้วเหรอ ฉันยังพูดชื่อเขาไม่ทันจบเลยเธอเอาอีกแล้วเหรอ อ่ะ ขอเธอสักคนจริงๆ จะไปซ้อมแล้ว กำลังจะ หู <laughs> ฉันกำลังจะพูดชื่อเจนนิส แล้วฉันต้องไปเป็นลูกค้า คือ คือเป็นเพื่อนก็ไม่ได้หรอ คือ คือต้องเสียเงินให้เขาด้วยเป็นลูกค้า เออ ซี เอฟ no ซี ซี นะเจนนิดอืม โอ้ยเครียด เราจะลืมพี่คนหนึ่งที่เราเคารพไม่ได้จริงๆ พี่เชยยังไงคะ ไปเป็นลูกค้าอีกแล้ว มันอะไรกับลูกค้านักหนา ไม่มีเงินแล้วค่ะ ไม่มีเงินแล้วค่ะ โควิดอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรค่ะ ไม่มีเงินแล้วเข้าใจค่ะ ทุกวันนี้ยังให้ คนที่จะ อ่ะ ฉันเห็นเธอขึ้นฟีดฉันเพื่อนปันยังไง ยังไง ตีเนียนเป็นเพื่อน เข้าแบบเพื่อนก็คือได้เป็นแค่เพื่อน อืม เฮ้บรัด ไงเพื่อนปัน สวัสดีเพื่อน อีกคนที่เราไม่นึกถึงไม่ได้ แบมระบู แบมระบูจะยังไง ถ้าเขามีใจเดี๋ยวเขาก็ทักมา มาดูกันซิว่า แบมบูจะทักพี่มาไหมนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค พี่เห็นหนูสักจัง ยังไงซิความเป็นแม่ลูกของเราจะเป็นยังไงต่อไป ค่อยๆต่อไม่ต้องรีบ แล้วก็เดี๋ยวจะโดนอ๋อ อืม มคบดเนาะ เราลืมน้องโมบายของเราไปได้ยังไง น้องโมบายของพี่จะจีบเขาถามแฟนเขาหรือยัง อ๋อ แฟนแฟนดุไหม ดุไหม ไม่ไม่ไม่ดุใช่ไหม ขอโทษค่ะ พี่ไข่มุกจินนี่คิตตี้ต้องมาแล้วจินนี่คิตตี้จินนี่คิตตี้เป็นเป็นลูกค้า ขายขายขนมอะไรบ้างคะทำไมเป็นลูกค้าบ่อยจัง <laughs> สุดท้ายแล้วนะ เราจะไปกินข้าวแล้ว อันนี้คือเราจะจีบทุกคน ดูซิ เราจะเอ้ยส่งเพลงจีบธรรมดาแต่น่ารักมาซ่น ก็คือตอนนี้อุ้ยได้เวลาขายของแล้ว คือตอนนี้ BNK 48 นะคะกำลังจะมีเพลงใหม่ ชื่อเพลงว่าดีอ่ะค่ะ แล้วก็ Only Today ค่ะ มีทั้งสองเวอร์ชันเลยนะคะ ติดตามกันได้นะคะที่ เพจ Official BNK 48 ค่ะ อย่าลืมไปฟังกันนะ แล้วมาบอกด้วยว่าจีบติดไหม ขายเพลงเก่ง
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด